โอ้ว้าว วันนี้ลมแรงมากเลย น่าจะไม่ใช่วันที่เหมาะที่จะบินนะ แต่ฉันต้องเอาของนี่ไปส่งที่เมืองแอนิมา ทุกคนรอฉันอยู่ ถ้าฉันบินเร็ว ฉันก็จะไปถึงที่นั่นเร็วขึ้น ว้าอ่า อ่าอ่าฉันจะตกแล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือ
จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่ นี่มีกันนะ เครื่องฉันพังแล้วอ่ะ และฉันกำลังจะตกหน้าผาแล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือ
โอ้ไม่ อดทนไว้นะมีเกิลกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
แบทฟลาย บิลดูเซอร์ มีเรื่องด่วนที่ทะเลทรายและมีเกิลกำลังแย่ ไม่มีเวลาแล้ว
รับทราบ ไปกันบิลลี่
ไม่ต้องห่วงจอนนี่ เราจัดการเอง
ว้าอ้า
ไม่นะ แบบนั้นเขาเจ็บแน่ โอเค บิลดูเซอร์ ฉันจะพยายามเปลี่ยนทิศทางของมีเกิล ส่วนนายหาที่จอดลงได้ดีๆหน่อย นายคิดว่าไง
ฉันว่าดีนะ ไปกันเลย
โอ้แบล็ดฟลายฉันดีใจที่เธอมานะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะมีเกิล นายจะลงจอดได้อย่างราบรื่นแน่นอน
หา
<laughs> ฮะ
ว้า
ใจเย็นเพื่อน แค่เบี่ยงหน่อยก่อนจะตกนะ
อ้าว
เอาล่ะ ไหนดูซิว่าลูกพี่แกจัดที่จอดไหนให้เรา
เอออ่า
สระน้ำนั่นดีเลย ความคิดดีนี่บิลดูเซอร์ เอาล่ะเพื่อน ไปแล้วนะ เตรียมตัวให้พร้อมนะมีเกิล
อะไรนะ อ้า
มิเกิลแบทฟลายเป็นอะไรไหม
นายทำได้ดีมากเลยล่ะบิลลี่ สดชื่นมาก
ขอบคุณมากเลยทีมช่วยเหลือ พวกเธอช่วยฉันไว้เลยล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรมิเกิล
แต่นายยังต้องไปเช็คกังหันเครื่องหน่อยนะ
ใช่ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันต้องไปส่งของพวกนั้นด้วย และฉันคิดว่าคงทำไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อน เราจัดการเอง แบทฟลายเธอว่าไงถ้าฉันจะพวงเบเกิลไปโรงรถของเรา
อือฮึ
ส่วนเธอไปส่งของพวกนั้น
ทีมเวิร์กสุดๆ ฉันเห็นด้วย
งั้นจัดกันเลยอ่าฮะ เงียบ ฉันพร้อมแล้ว แล้วเธอล่ะแบทฟลาย
มันแบบว่าค่อนข้างหนัก แต่ฉันจัดการเอง
เออ เธอแน่ใจนะว่าทำได้นะ ฉันแข็งแรงกว่าเธอนิดหน่อย และลมนี่ก็อันตรายมากเลยล่ะ
เบาเหมือนขนนกเลยล่ะ ฉันจะกลับมาในพริบตา คอยดูนะ
เอาละไปกันสหาย
บาย
ฉันกำลังกลับฐานนะจอห์นนี่ ฉันเพิ่งไปส่งเมเกิลที่ร้านซ่อม พวกเขาบอกว่าเดี๋ยวซ่อมเครื่องให้ไม่เอี่ยม
ดีมากบิลดูเซอร์
ไม่เข้าจากทางแบทฟลายไหม เราเพิ่งแยกกันเองเมื่อกี้
จริงด้วย ฉันจะเช็คหน่อยว่าเธอเป็นไงมั่ง ไงแบทฟลายภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ก็นะจอนนี่ เอาจริงๆเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เธอน่าจะกลับมาก่อนนะแบทฟลาย บินตอนลมแบบนั้นมันอันตรายมากเลยอะ
ไม่ได้นะจอนนี่ เราทำให้ทุกคนผิดหวังไม่ได้ ว้าว ฟิลน่ากลัวนะเนี่ย
ถ้าของพวกนั้นมันด่วนจริงๆ
ฮะ
งั้นเธอก็เติมพลังหน่อย
เทอร์โบใหม่เหรอ งั้นก็จัดไป เย้ นี่แหละที่เรียกว่าเติมพลัง ว้าว ด้วยเทอร์โบอันนี้ของจะไปถึงในพริบตาเลย
ว้าว ว้าว
ฮะ <laughs> โอ้ อือหือ ฉันเสร็จแล้วจอนนี่
ทำดีมากแบทฟลาย เธอส่งของได้ครบทันเวลาเลย
ก็ยังเหลือเซอร์ไพรส์อีกนิดหน่อย
อ่า
ไอศครีมของเคที่คือที่สุด
เธอดีใจมากตอนฉันเอาของไปส่งให้ก็เลยเหลือไอศครีมให้เราด้วย
เป็นทีมช่วยเหลือนี่ก็ได้กำไรเหมือนกันนะบางทีอ่ะ
ว้าวทำอะไรสักอย่างสิเอ็ดนายบอกว่ารู้วิธีลอยบอลลูนไง ฉันโกหกอะลีอา ฉันไม่รู้ว่าจะลอยมันยังไงหรอกนะ
อะไรนะ
ฉันแค่เป็นคนเจ๋งหล่อและขี้อวดเรากำลังจะชนหินนั่นแล้ว
ว้า
ว้าว ว้าว ฟิลเกือบไปแล้ว แต่เรามีปัญหาอีกอย่างแล้วเพราะคนฉลาดว้าวเราติดอยู่บนนี้
หอ
โอ้ไม่ ฉันเจ๋งเกินไปที่จะต้องมาอยู่บนหินโง่ๆนี่นะ ไม่ต้องห่วงเอ็ดฉันมีคนที่จะช่วยเราออกไปจากที่นี่ได้
เฮ้ ย
ไงลีอา จอนนี่เองพร้อมช่วยเหลือเสมอจ้า จอนนี่เราต้องการนาย เอ็ดกับฉันขึ้นบอลลูนลอยไปแล้วเราก็ติดอยู่บนหินเพราะทะเลทรายน่ะ ลอยไป ตอนลมแรงแบบนี้เนี่ยนะ เธอบ้าหรือเปล่าอ่ะ ฉันรู้ใช่ไหมล่ะ เว้อ <laughs> ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันมีคนที่เหมาะจะไปช่วยแล้ว ฮ่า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 
ไงจอนนี่
วิลเวเฟน เอ็ดกับลีอาติดอยู่ในทะเลทราย นายต้องไปที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย
งาพร้อมล้อพร้อม ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละเลย
วิลเลเฟนทางนี้
ฮายว้าวเฮ้ย
เออมันมันสูงมากเลยอะ
เราเอื้อมไม่ถึงอ่ะวิลเลเฟน
เออ ฉันเตี้ยเกินไปอ่ะ <laughs> แต่ฉันแก้ไขได้ เยี่ยมเลย ลุยเลยเพื่อน
โอ้อาฮะนายเยี่ยมมากวิลเลเฟน
ว้าว
ฮะ
ว้าวว้าว
มาเร็วเอ็ด นายไปก่อนเดี๋ยวฉันจับบันไดให้
โอ้
จริงเหรอ เออขอบคุณนะลีอา ว้าว ว้าวฟิลในที่สุดก็ปลอดภัย ขอบคุณนะวิลเลเฟน
ด้วยความยินดี ตาเธอแล้วลีอา
อือฮึ หมวกฉัน เอ้ยได้แล้ว ฮะ ฮะ ว้าว ลีอา ไม่ ช่วยฉันด้วย ฉันกลัว
โอ้โอ้ไม่ บอลลูนมันลอยไปทางหน้าผาแล้วเราเราต้องโทรหาจอห์นนี่ให้ช่วยแล้วล่ะจจอห์นนี่มีเรื่องด่วนแล้วลมลมพัดบอลลูนลอยไปอีกแล้วและและลีอาติดอยู่ในนั้นเราต้องไปช่วยเธอทำยังไงดีล่ะจอห์นนี่
ได้เลยลูกพี่ ได้ละ เราต้องช่วยเธอทางอากาศแล้ว ไงจอนนี่มีอะไรเหรอ ลีอากำลังอยู่ในอันตรายแบทฟลายเธอต้องไปที่ทะเลทรายเดี๋ยวนี้เลย รับทราบ ถ้าเจอเรื่องแย่เรียกเลดี้แบทได้เลย อืม ฮะ ว้า ฉันเจอบอลลูนแล้วเตรียมพร้อมออกโรงจ้า มันใกล้ผาไปเรื่อยๆแล้วเพื่อน
เอาเลยแบทฟลายเธอทำได้
ไงสาวน้อยอยากขี่รถเล่นไหมจ๊ะแบทฟลาย ไม่มีเวลาทักทายแล้วขึ้นมาบนหลังฉันแล้วออกไปจากที่นี่กัน เก่งมากระวัง ว้าว โทษทีเสียสมาธิไปหน่อยนะ ขอบคุณนะแบทฟลายที่ช่วยฉันไว้ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ลองจอดกันเถอะนะ
<laughs>
เยี่ยมมากทีมพวกนายช่วยโลกได้อีกแล้ว แอนิมาทีมพร้อมช่วยเหลือ
แอนิมาทีมพร้อมช่วยเหลือ
ลีอาเธอเป็นอะไรไหมอ่ะแน่นอนว่าไร้รอยขีดข่วนฟิลโล่งอก โอ้ไม่มีอะไรอ่ะ กว่าจะซ่อมได้คงใช้เวลาเป็นปีเลย นายน่าจะเรียนดูวิธีขับมันก่อนนะ ว้าว <laughs>
<laughs>